Ford Raptor ไหมคะ
Raptor
อู้หูเด็ดเลยเด็ด
คำนี้มันเจ็บปวด มันเจ็บปวด ผมมี Raptor นะ ออกใหม่ป้ายแดง1.7 ล้านวันนี้ถูกกว่าป้ายแดง600,000เมื่อกี้ FC สำหรับที่ท่านไหนที่ถามหา Ford Raptor Raptor คันนี้ไม่ใช่ Raptor ธรรมดาเป็น Raptor X
อืม
Raptor X จะคาดแบบนี้ Raptor X จะคาดแบบนี้นะออกป้ายแดง1,729,000
โอ้โห
บาท
โอ้
ถ้าปี 24 1.9 ล้านครับ ไม่แพง
โห
1.9 ล้านครับ
เกือบ2 ล้าน
ถูกต้องเกือบ 2 ล้าน วันนี้1.7 ล้านนะ ติดหลังคากระบะหลังมา
โอ้อันนี้แค่เฉพาะหลังคาเนี่ยนะ
50,000ล้านแปดกว่า เนี่ยเฉพาะไอ้แค่เนี้ยเนี่ย
ดูหน่อยได้ไหมมันเป็นยังไง แค่ตรงเนี้ยนะ
ไอ้แค่ดึงแล้วสไลด์อย่างเงี้ย ติดแค่เนี้ย50,000นะ
โอ้โห
50,000 FC เนี่ยเอาไว้ขนของเนี่ย50,000แต่วันนี้นะลดให้ FC ล้านหนึ่งกับอีก80,000ประหยัดไปไหนอ่ะ700,000กว่าบาท นี่
หายไป700,000
ใช่